พี่ตุ๊กตาจากครูสุมาดาม Hans พบพ้อกันเช่นเคยค่ะ มื้อนี้นะคะพี่พี่น้องพี่ตุ๊กตาพาพี่พาน้องนะมาห่อปอเปี๊ยะค่ะห่อกับห่อบ่งามพี่น้อง ห่อปอเปี๊ยะนะคะ เอ่อใส่ร่วมนะคะพี่น้อง อันพี่อั่นสิเอาไปฝากหมู่นะคะอยู่ที่ทำงานนำนะคะพี่ก็เลยห่อหลายนะคะพี่น้องพี่ก็สิเตรียมตัวทอดนะคะ ห่อแล้วห่อแต่บ่งามพี่น้องแต่บ่แต่ว่ารสชาติ สุดยอดเลยค่ะ ไปค่ะไปทอดนำกันจ้ากับพี่ตุ๊กตาจากครูสุมาดาม Hans ค่ะถ้ากินปอเปี๊ยะฮ้อนๆนำกันเด้อจ้า มาถึงขั้นตอนการทอดนะคะพี่น้องพี่ก็ตั้งกระทะนะคะตั้งน้ำมันใส่น้ำมันไว้นะคะ กะว่าน้ำมันเดือดพี่ก็เอาปอเปี๊ยะที่พี่ห่อมาลงนะคะพี่เฮ็ดไฟกลางค่ะพี่น้อง ไฟเฮ็ดไฟอ่อนๆไฟกลางน่ะนะคะ บ่แม่นแบบไฟแห้งนะคะพี่ย้านไหม้ก่อนนะคะ เพราะว่าเฮ็ดไฟอ่อนๆไฟกลางๆก็สิสีสันก็สิเหลืองกรอบน่ากินนะคะ ถ้ากินปอเปี๊ยะนะคะนำพี่ตุ๊กตาจากครูสุมาดาม Hans เด้อจ้า ตัวนี้คืออันพี่ทอดตักขึ้นมาไว้นะคะพักให้น้ำมันสะเด็ดค่ะพี่น้อง พักให้น้ำมันสะเด็ดซะก่อนใส่กระชอนไว้นะคะ อันนี้พี่เอามาใส่อัน กระดาษนะคะ ไปให้ซับเพิ่นซับน้ำมันนำนะคะพี่น้องจังบ่เลี่ยนนะคะ ตัวนี้ก็คือพี่ทอดแล้วนะคะพี่ก็ตักใส่กระชอนไว้มาพักให้น้ำมันสะเด็ดนะคะพี่น้อง ให้เพิ่นสะเด็ดน้ำมันแล้วพี่ก็สิไปใส่กระดาษใส่ จานใส่กระดาษซับน้ำมันนะคะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิได้กรอบๆนานๆนะคะเฮ็ดน้ำจิ้มพี่ใส่น้ำจิ้มสำเร็จรูปค่ะพี่น้องพี่บ่ได้เฮ็ดเองนะคะ พี่ใส่น้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มสำเร็จรูปพี่ซื้อมาจากร้านเอเชียค่ะพี่น้อง ในที่สุดนะคะปอเปี๊ยะพี่นะคะหน้าตาก็สิออกมาได้จังซี่ละค่ะพี่น้อง ปอเปี๊ยะนะคะใส่ร่วมนะคะพี่น้อง ใส่กุ้งใส่หมูนะคะใส่วุ้นเส้นนะคะใส่แครอทใส่กะหล่ำปลี แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ หน้าตาใส่ได้อยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะรสชาติก็แซ่บๆค่ะ มาเด้อจ้ามากินนำกันบาดนี้ทอดฮ้อนๆค่ะพี่น้อง ตัวนี้สีเหลืองก็ตัวนี้แน่นะคะ มื้อนี้พาเฮ็ดทอดปอเปี๊ยะค่ะพี่น้องพาทอดปอเปี๊ยะนะคะปอเปี๊ยะนะคะ กินแซ่บๆอยู่อเมริกาค่ะกินแก้หนาวค่ะพี่น้องคลายหนาวคลายหนาวนะคะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเขามารับชมเด้อจ้า คลิปนี้พี่กับพาเฮ็ดปอเปี๊ยะนะคะพาทอดปอเปี๊ยะนะคะ